สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับ จะมาทำการแก้ไขระบบเครื่องเสียงของโม่ง FXR นะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็นขนาดลำโพง สี่ นิ้วนะครับ ตามสเปคของตัวโม่งนะครับ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาใส่ขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้วมานะครับ ซึ่งมันไม่พอดีกับเบ้าลำโพงนะครับ ทีนี้เจ้าของเนี่ยอยากให้ใส่ได้พอดีนะครับ แล้วก็อยากได้ความดังเยอะๆครับ ผมเลยเสนอเป็นเปลี่ยนดอกเป็น หกจุดห้า นิ้วลงไปนะครับ กับแอมป์ สอง Channel ร้อย วัตต์ เป็นชุดเล็กนะครับ พอฟังได้ในงบไม่เยอะนะครับ ขับขี่ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย หรือว่า ร้อย ต้นๆเนี่ยครับ ยังได้ยินชัดเจนอยู่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ รื้อของเก่าออกให้หมดนะครับ มีความเสียหายมาเยอะพอสมควรนะครับ น่าจะโดนน้ำมานะครับ เพราะว่าลำโพง หกจุดห้า แกร่วมทั่วไปเนี่ยนะครับ มันไม่มีซีลยางกันน้ำตรงช่วงกลางครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขยายเบ้าลำโพงนะครับ สำหรับใส่ห้องอัดของ หกจุดห้า นิ้วลงไปนะครับ เพราะว่าลำโพงเนี่ย ถ้าเราติดไว้ลอยไม่มีห้องอัดด้านหลังเนี่ย เสียงมันจะบางครับ ความดังมันก็จะลดลง แล้วก็ขาดความไพเราะลงไปเยอะพอสมควรนะครับขั้นตอนที่สามเนี่ยล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ดูในส่วนต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อทำการเก็บงานส่วนต่างๆ เตรียมประกอบชุดระบบเครื่องเสียงลงไปนะครับเดี๋ยวมาชมกันใน อี พี ต่อไปนะครับ ว่าจะมีขั้นตอนการทำงานต่อไปยังไง เสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไง เสียงเป็นที่น่าพอใจไหม ฝากติดตามด้วยนะครับ